สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่า ไฟต์บังคับของ social commerce คืออะไรในช่วงวิกฤตนี้ สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพอดแคสต์นะครับ Marketing from Home Hashtag ว่า MFH นะครับ เราจะคุยกันเรื่องของเกี่ยวกับการตลาดการขายของออนไลน์นะครับ ในช่วงที่มีวิกฤตการณ์แบบนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะยาวนานไประดับไหนนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่จะพูดถึงกันก็คือ ยังมีบางคนในช่วงนี้ที่รู้สึกหดหู่ซึมเศร้า แล้วก็หาทางออกไม่ได้กับการทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งการหารายได้นะครับ หรือหารายได้เสริม หรือแม้ว่าจะเป็นการเริ่มใหม่ในการหารายได้สร้าง รายได้รูปแบบใหม่ เพราะว่าบางคนอาจจะคงมีปัญหาในเรื่องของ จำเป็นจะต้องออกจากงาน หรือว่าจำเป็นจะต้องมองหารายได้ ช่องทางใหม่นะครับ วันนี้ก็อยากจะคุยกันถึงเรื่อง ไฟต์บังคับนะครับ จริงๆแล้วคำว่าไฟต์บังคับเนี่ยมาจากภาษาอังกฤษว่า mandatory fight หรือว่าการ นัดชกเป็นภาษามวยเนาะเป็น นัดชกที่จะต้องมีการ ชกกันก่อนที่จะไปคู่เอกอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะใช้คำว่าไฟต์บังคับ ก็น่าจะพอได้ยินกันมาบ้างเนาะคำว่าไฟต์บังคับเนี่ยในช่วงนี้หมายถึงว่าบางคนที่รู้สึกว่า เริ่มมีการหดหู่แล้วอยู่บ้านนานๆ หรือว่าที่ทำงานเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ แล้วเรากำลังจะลองมองหาช่องทางใหม่ๆนะครับ แนะนำว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาสำหรับคำว่าเริ่มต้นแล้วนะครับ มันเป็นเวลาของคำว่าลงมือทำนะครับ ลงมือทำคืออะไรถามว่าจะทำอะไรได้เหรอตอนนี้จะต้องอยู่กับบ้านตลอด มีธุรกิจมากมายครับที่เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ใช้ช่องทางออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็สามารถสร้างธุรกิจสร้างรายได้กันได้แล้วตอนนี้ในระหว่างที่เหตุการณ์ยังวิกฤตอยู่จะต้องมีการ ปิด อยู่กับบ้านนะครับ ออกไปไหนไม่ได้ หรือในช่วงกลางคืนเนี่ยมีการเคอร์ฟิวแล้วก็ไม่สามารถออกไปไหนได้นะครับ ช่องทางหลักๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงก็คือเรื่องของ social commerce social commerce คืออะไรก็คือ social media ของเราที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ ในการ เราจะเปลี่ยนแปลงจากการที่เราปกติแล้วอาจจะไปใช้ในการส่องเรื่องชาวบ้าน หรือว่า แอบดูเรื่องราวของคนอื่น ดูเรื่องคนอื่นโพสต์ หรือโพสต์เรื่องส่วนตัวอะไรทั่วไปนะครับ หรือใช้ในความบันเทิง แต่ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วครับ อย่างที่บอกคือมันเป็นไฟต์บังคับแล้ว เราต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบของ commerce social media ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ให้มันเป็นพื้นที่การขายบ้างละ และบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า ละอายหรือเกรงใจหรืออายเพื่อนๆที่จะต้องมาโพสต์ขายนะครับ บอกไว้เลยนะครับว่าช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ไม่มีใครที่ จะมาว่าคุณได้แล้วในช่วงนั้น เพราะว่าทุกคนประสบปัญหาหมดนะครับ เพราะฉะนั้นช่องทาง social media ต่างๆ คุณสามารถใช้เป็นประโยชน์ในด้านการนำเสนอขายสินค้าหรือบริการของคุณได้ เปลี่ยนแปลงรูปแบบครับ ถ้าใครที่ต้องการเริ่มต้นมี 2 ที่นะครับที่คนไทยส่วนใหญ่ใช้ที่เป็น social media ยอดนิยมของคนไทยคือ 1 Facebook และ 2 คือ Line ถามว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูกัน Facebook นะครับมีพื้นที่การขายอยู่หลากหลายพื้นที่เลย 1 ที่รู้จักกันดีก็คือการโพสต์ในพื้นที่ส่วนตัวของเราโพสต์หน้า เขาเรียกว่าฟีดหรือพื้นที่หน้าหลักของเรานะ เวลาเลื่อนดู เวลาจะโพสต์คอนเทนต์น่าจะทำเป็นกันอยู่แล้วนะครับ เราสามารถใช้ช่องทางนี้ในการโพสต์ขายได้ 2 Facebook มีกลุ่มครับ กลุ่มต่างๆเนี่ยบางครั้งจะมีเฉพาะเจาะจงไปตามธุรกิจต่างๆ หรือสินค้าต่างๆ แยกไว้แล้วด้วยซ้ำนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยมีกลุ่มอยู่วันนี้ให้ลองค้นหากลุ่มที่เหมาะสมกับการนำสินค้าของเราไปขาย หรือบางคนอาจจะเข้าไปเพื่อมองหาสินค้าแล้วก็รับไปขายต่ออีกทีก็ได้นะครับ อย่างที่ 3 ที่ จะแนะนำกันก็คือ การไลฟ์ครับ นอกจากโพสต์พื้นที่ส่วนตัวของเราแล้วอาจจะเป็นโพสต์ขายปกติอาจจะมีคนเข้าถึงหรือคนมองเห็นน้อยนะครับ แนะนำว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่จะทดสอบการไลฟ์ในการขายของได้นะครับ มีสินค้าอะไรช่วงนี้ก็เห็นหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้าเครื่องดื่ม หรือแม้กระทั่ง เรื่องของ สินค้าแปลกๆที่บางคนอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนในช่วงนี้ก็ช่วงนี้นำมาขายกันแบบผ่านไลฟ์กันแล้วก็มีนะครับ อาหารแปลกๆมีอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็สุดท้ายอีกอันนึงที่ฝากไว้สำหรับ Facebook ในเรื่องของการเริ่มต้นการขายของหรือนำเสนอสินค้าก็คือช่องทางใน Facebook ที่เรียกว่า Marketplace นะครับ ใครยังไม่เคยลองใช้ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้วครับ ลงมือทำได้เลยครับ มีรูปสินค้า หรือสามารถเล่าเรื่องบริการ มีรูปธุรกิจบริการอะไรของคุณสามารถโพสต์ได้นะครับ คุณเปลี่ยนรูปแบบให้สามารถมีการ Delivery หรือสามารถสอนได้ผ่านทางวิดีโออะไรแบบนี้ เปลี่ยนรูปแบบได้หมดให้มันเป็นดิจิตอลให้หมดนะครับ แล้วคุณก็จะสามารถสร้างรายได้ในระหว่างนั้นนะครับอย่างที่ 2 ในเรื่องของ social media ที่เราจะมาพูดถึงที่ใช้ในการเริ่มต้นสำหรับไฟต์บังคับนี้ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนและหารายได้ในการทำธุรกิจให้กับตัวเองนะครับ ก็คือพื้นที่ LINE นี่แหละ LINE ส่วนตัวของเราครับ ไม่ต้องไปเริ่มเปิดใช้ LINE Official Account หรือ LINE ใหม่ๆ แล้วมานั่งเรียนรู้เสียเวลาครับ ตอนนี้คือเป็นช่วงเวลาของการลงมือทำไม่ใช่การเริ่มต้น ดังนั้นถ้าคุณใช้ Facebook ก็ไม่คล่องขายใน Facebook ก็รู้สึกไม่ค่อยเป็น LINE เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการเป็นตัวเลือกของการ สู้ไปช่วงวิกฤตนี้ในการทำมาหากินขายของสร้างรายได้นะครับ ถามว่าใน LINE เนี่ยมีพื้นที่ในการนำเสนอสินค้าหรือขายสินค้าได้ตรงไหนบ้างหรอ ปกติก็ใช้แต่ โทรศัพท์หรือว่าใช้คุยส่งรูปสวัสดีวันจันทร์วันอังคารนะครับ แต่จริงๆแล้ว หลักๆเลย LINE จะมี LINE ส่วนตัวนะครับ ไม่ได้พูดถึง LINE Official เขาจะมีพื้นที่สำหรับการนำเสนอขายสินค้า 2 ที่ทั่วไปนะครับ อย่างแรกคือใน ไทม์ไลน์เน้นๆเลยว่าใน ไทม์ไลน์เนี่ยคือพื้นที่การโพสต์หลักคล้ายๆกับ Facebook Post เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่สามารถกระจายเป็น social media ที่มีคนมากดไลค์กดแชร์ได้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับ Facebook เลย แต่ว่าคนอาจจะยังไม่ค่อยนิยมมาก แต่ในช่วงเวลานี้รับรองว่าเป็นหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจทีเดียวในการนำเสนอสินค้าและสร้างรายได้ของคุณในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับ เริ่มเร็วๆได้เลย คิดว่าตอนนี้มือถืออยู่กับตัวแล้วหยิบขึ้นมาเปิดไลน์แล้วก็กดไปที่ไทม์ไลน์นะครับ แล้วดูว่าจะโพสต์อะไรขายสินค้าอะไรได้บ้าง แต่แนะนำว่าต้องมีการตั้งค่าให้ถูกนะครับ เพราะว่าโพสต์ที่จะกระจายไปได้เนี่ยจะต้องเลือกเป็นโพสต์แบบสาธารณะนะครับ ยังไงก็ลองสังเกตดีๆก่อนโพสต์นะครับ เลือกให้เป็นสาธารณะ เวลาคนมากดไลค์ ก็จะได้กระจายไปนะครับ คนเพื่อนของเพื่อนเขาก็จะได้เห็นต่อเนื่องไปด้วยนะครับ อันนี้คือ1พื้นที่ของ ไลน์ส่วนตัวนะครับ ที่สามารถเริ่มต้นได้เลยในระหว่างวิกฤตนี้ในการ สร้างรายได้แล้วครับ แล้วก็อาจจะนำของมาขายได้ ง่ายๆครับ โพสต์ได้ทั้งวิดีโอและรูปภาพด้วยซ้ำ อย่างที่2ของ พื้นที่ใน LINE นะครับ LINE ส่วนตัวของเราเนี่ยก็คือคุณสามารถค้นหากลุ่มต่างๆที่เรียกว่า Open Chat นะครับ ในผ่านแอปพลิเคชัน LINE เนี่ยค้นหากลุ่มพวกนี้แล้วขอเข้าไปอยู่ แล้วก็สามารถนำเสนอสินค้าได้เหมือนกัน ส่วนกลุ่มทั่วไปแบบปกติที่ไม่ใช่ Open Chat เนี่ยคุณไม่สามารถค้นหาได้ในตัวแอปพลิเคชัน LINE นะครับ คุณต้องเข้า Google แล้วก็ลองค้นหาดูว่ามีใครแชร์ลิงก์กลุ่ม LINE ไว้บ้างนะครับ อันนั้นก็จะยากหน่อย แต่สำหรับ Open Chat นะครับ ลองกดหาได้เนาะ มันจะอยู่ใน หมวดหมู่ของการ สร้างกลุ่มหรืออะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถกดเข้าไปร่วมกลุ่มต่างๆ ตอนนี้มีกลุ่มใน Open Chat อยู่มากพอสมควรนะครับ แล้วก็มีกลุ่มที่เขาเปิดให้สำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มาโพสต์ขายสินค้าออนไลน์ได้เหมือนกันนะครับ เนื้อหาวันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนได้เอาไปใช้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องลงมือทำนะครับ ไม่ใช่เวลาเริ่มต้นอีกต่อไปนะครับ นี่มันคือเวลาของการเปลี่ยนแปลงและลงมือทำ ดังนั้นจงใช้ประโยชน์ของไฟต์บังคับนี้ให้ดีที่สุดนะครับ แล้วคุณอาจจะเปลี่ยนวิกฤตต่างๆให้เป็นโอกาสได้นะครับ คิดว่า สำหรับพอดแคสต์วันนี้ Marketing from Home ก็น่าจะพอมีประโยชน์บ้างนะครับ ถ้าคิดว่า น่าสนใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามในช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ยังไงก็จะมีเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดการทำธุรกิจมาแนะนำมาพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วย สวัสดีครับ